เอาละครับ สวัสดีนะฮะ อ้อตอนนี้ตีสี่ครึ่งแล้วนะครับผมก็ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับนะใน request มาว่าอยากให้ผมทำ patch note นะครับว่า patch notes นะครับเรื่องการ buff การ nerf ว่ามีใครถูก buff ถูก nerf อะไรยังไงบ้างนะครับเป็นการสรุปนะฮะ ก็จัดไปนะครับขอมาก็จัดไป นะครับผมก็อย่างแรกนะครับ patch notes อันนี้นะครับก็ ก็จะมี Seer นะ Seer ตัวใหม่แล้วก็ map ถูกทำลายแบบใหม่ปืนใหม่นะครับ ก็คลิปอธิบายต่างๆก็อยู่ในช่องแล้วนะแล้วก็มีโหมดใหม่ก็คือ Rank Arena นะครับของซีซั่นสิบนะแล้วก็มี badge แบบใหม่แล้วก็ มีการที่ เอ่อเป็นการกดปุ่มว่าอย่าเพิ่งบุกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแบบใหม่แล้วก็โชว์ Heirloom แบบใหม่ก่อนที่จะ craft นะครับว่าได้อะไรบ้างนะแล้วก็ก็มาอยู่กันที่โซนหลักๆเลยนะครับผม Fuse นะครับ การปรับเปลี่ยนนะครับของ Legend นะ Fuse ในซีซั่นสิบนี้นะครับ ศัตรูที่ อยู่ใน ulti วงของวงไฟของ Fuse นะจะถูกโชว์ตัวให้ทีมของ Fuse ด้วยนะครับก็คือใครที่อยู่ในวงไฟก็จะถูก เขาเรียกว่ามันโชว์ขึ้นมานะครับก็จะขี้โกง มากขึ้นนะครับ Fuse นะฮะ แต่ก็ยังไม่โกงนะครับ Seer โกงมากกว่าเยอะนะฮะแล้วก็ท่า Tactical นะครับ Knuckle Cluster นะครับผม ก็ระยะการระเบิดนี่ก็นานขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเท่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้ passive การปาระเบิดแบบไกลนะสามารถเอาออกได้แล้วนะครับก็คืออยากปาธรรมดาหรืออยากปาไกลก็เลือกได้นะครับผม ส่วน Horizon นะนะครับ เขาบอกว่า ดูดช้าดูด แรงน้อยลงนะครับ ulti นะตอนเริ่มนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมก็เขาก็บอกว่าไอ้ท่า Tactical ปกติ Horizon ตอนออกมาใหม่บินขึ้นสูงแบบ เขาเรียกว่าเร็วใช่ไหมตอนนี้นี่คือ มันช้านะครับซีซั่นที่แล้วนะครับแล้วก็ซีซั่นนี้นะ นะครับผมก็ตอนนี้ก็จะ รวดเร็วเหมือนเดิมนะครับผม มันก็ไม่ถึงขนาดเหมือนเดิมนะฮะอย่างนี้เลย นะครับไม่เหมือนเดิมขนาดนั้นนะครับแต่ว่า นี่นะฮะไม่เหมือนเดิมขนาดนั้นแต่ว่าก็ เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เขาบอกว่าอยู่ระหว่าง ก่อน nerf กับหลัง nerf นะครับก็คืออยู่กลางๆนะก็คือทำให้เก่งขึ้นเพราะว่าเขา nerf รอบที่แล้วมาแล้วมันค่อนข้างเละเลยนะครับ Horizon นะครับก็ยังเล่นได้เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าแย่กว่าเดิมเยอะนะครับผม ส่วน Revenant นะครับผมก็ เขาเรียกว่าให้ถูก nerf นิดหน่อยนะครับก็คือคนจะสามารถรู้ได้ว่าไอ ไอ้ท่า Death Totem ท่า ulti เขาว่ามันกำลังจะหมดฤทธิ์แล้วนะครับเราจะได้ยินเสียงนะก็แล้วเห็นภาพด้วยมันช็อตช็อตอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตอนที่เวลาถูก ยิง ตายนะครับจาก ulti แล้วก็ย้อนกลับไปที่ไอ้ Death Totem นะก็คือจะถูก slow นิดหน่อยนะครับปกติวิ่งต่อได้เลยนะ ส่วน Caustic นะครับผม Caustic ก็ได้การ buff นะครับ damage gas มากขึ้นจาก จาก ห้า และปกติ ห้า เฉยๆ ก็กลายเป็น ทุกทุกหนึ่งวิจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง แล้วก็ไม่มี limit นะครับ ก็คือถ้าอยู่ในนั้นก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ cooldown นะครับ ก็ถูกลด ห้า วินะ cooldown tactical นะครับ cooldown ultimate ก็ ถูกลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับผมจาก สามจุดห้า นาทีกลายเป็น สาม นาทีนะครับ แต่ว่า ก็โดน nerf ตรงแก๊สมันจะหายมันก็อยู่ได้น้อยลงนะครับผม ห้า วินะ แล้วก็ Sub Weapon Meta นะครับ ก็มี สาม ปืนนี้นะครับ ที่เข้าไปใน Care Package นะครับผม ส่วน Hop Up ก็จะมี Hop Up ใหม่นะครับ Boosted Loader นะครับ Boosted Loader ก็คือว่าเราต้องถ้าเราเติมกระสุนก่อนที่จะหมดถึงศูนย์เราจะ reload ไวขึ้นนะครับผม ไวกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ สามารถใช้ได้ใน Hemlock แล้วก็ Wingman นะครับผม นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือ Fully Kit Rotation นะครับ ปืนทองที่สามารถหาได้ใน map นะฮะ ก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้คืออันเก่าที่เอาออกนะครับ ข้างล่าง นั่นเองนะครับผม ก็ Magazine Attachment นะครับผม ก็ Reload Speed เติมกระสุนไวขึ้นก็จะไปอยู่ที่ สต็อกแทนนะครับแทนที่จะอยู่ที่ magazine นะนะฮะ ก็ย้ายนะครับ ย้ายที่ดีแล้วนะครับผม นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่าสต็อกตอนนี้ก็ทำให้ reload ไวขึ้นทุกอันเลยนะครับผม แทนที่จะเป็น magazine นะ นะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าปืน Marksman พวก สามสิบ สามสิบ Repeater จี เซเว่น Scout หรือ Triple Take ตอนนี้ใช้ Sniper Stock แทนที่จะเป็น Stock ของปืนกลนะครับ ปืน Tactical นะ นะฮะ แล้วเขาบอกตอนนี้สต็อกใน Sniper นะครับ ก็จะ ลดการส่ายของปืนด้วยนะครับผมนะฮะ L Star นะครับ L Star ตอนนี้ได้การ buff หนักๆเลยนะครับ ก็คือว่า L Star ก็จะใส่ magazine ได้แล้วนะ กระสุนก็ปกติกระสุนแม็กไอ L Star มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมแต่ว่าเขาบอกว่า magazine ของ L Star จะทำให้เขาเรียกว่า มันยิงได้นานขึ้นก่อนที่จะ overheat นะครับ ก่อนที่จะปืนมันจะไหม้นะครับผม แล้วก็ตัดการทำงานนะ ก็ฮะก็ยิงได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็แสงก็ลดน้อยลงนะฮะไอ้ปืนตาบอดอันนี้นะครับ ก็ตาบอดน้อยลงนะครับผม แล้วก็ hip fire นะครับ คือยิงแบบไม่เล็งนั่นเองก็จะแม่นขึ้นนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ hip fire แม่นน้อยลงนะฮะ nerf นะครับ อันนี้นะครับผม ส่วน Light Machine Gun นะครับ ก็คือปืนพวก อาร์ เก้าสิบเก้า อะไรพวกนี้นะฮะ อาร์ สามศูนย์หนึ่ง นะครับ โดน อ๋อไม่ใช่นะครับ Light Machine Gun หมายถึงเป็นโซนปืน Light Machine Gun ก็คือปืน Spitfire ปืน L-Star อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็ปืนใหม่ปืน Devotion นะครับ ถูก Reduce Headshot Multiplier นะครับ ก็คือว่าเวลาที่เรายิงหัวไปมันจะมีการคูณนะ ว่าคูณเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เพิ่มเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเขาลดนะครับ ลดเปอร์เซ็นต์การเพิ่มนั่นเองนะครับผมจาก สองเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ในการยิงไปที่เอ่อ limb ก็คือแบบกับแขนขานะครับผม ไม่ใช่ตัวนะคือแขนกับขาเท่านั้นนะที่ยื่นออกมาจากตัวนั่นเองเขาเขาเรียกว่า limb นะครับ limb shot นะครับก็คือจะเพิ่มเพิ่มขึ้นก็คือยิงแรงขึ้นให้ยิงโดนแขนกับขานะแต่โดนหัวน้อยลงนะครับเพราะไอ้ปืนใหม่มันแรงเกินใช่ไหมนะฮะแล้วก็ปืน pistol นะครับ pistol ก็คือเขาบอกว่าการควักออกมาเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ แต่ว่าการซูมการซูมก็จะช้าลงนะเหมือนทั้ง nerf ทั้ง buff นะครับผม อืมไม่รู้สิแปลกๆนะอันนี้ช่างมันเถอะครับฮะ อืม ผมจะแปลผิดก็ได้นะ แต่ว่ามันนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ Prowler นะครับ Prowler ก็คือการ burst สามนัดนะ เร็วขึ้นนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เร็วขึ้นนี่ช้าลงนี่ช้าลงเออนะครับ อืม แล้วก็ Spitfire นะครับ Spitfire เอ็ม หกร้อยเลยผมเพิ่งรู้ชื่อเต็มนะ Damage เพิ่มด้วยนะครับผม แล้วก็อาจจะเพิ่มเพราะว่าอยู่ใน Care Package มั้งเนาะใช่ไหมแล้วก็ Hip Fire ก็เร็วเอ้ยแม่นขึ้นนะครับ แล้วก็ Purple Mag ไอ้ Mag ม่วงก็กระสุนมากขึ้นจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบห้า แต่ว่าอันนี้มัน buff เพราะอยู่ใน Care Package นะครับผม อันนี้ก็ Alternator ก็ได้ Disruptor Round กลับกลับมานะครับ ก็คือปกติไอ้ภาคเก่าๆ Alternator ไอ้ซีซั่นเก่าๆ มันจะใส่ Hop Up หนึ่งนะฮะ ใส่ได้แล้วปืนก็จะยิงกระสุนช็อตไฟฟ้านะครับผม แล้วก็จะแรงมาก Alternator นะครับ ก็คือเขาก็เอาออกว่ามันขี้โกงเกินไปนะฮะ ตอนนี้ก็เลยเอากลับมาแล้วแต่เอากลับมาเฉพาะอยู่ใน Care Package นะครับ สามสิบ Repeater ก็ Reload Speed ก็ Reload ไวขึ้นนะเหมือนเติมกระสุนไวขึ้นนะครับ เหมือนปืนโบราณยัดทีละนัดนะครับผม อี วา แปดก็โดน nerf นะฮะ ยิงช้าลงนะครับ Arena นะครับก็นี่นะฮะ ราคาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะใช่ไหม อันนี้ก็เป็น Arena นะครับ Horizon ถูก nerf นะ ไอ้ท่าปกติให้ สอง อันก็เหลืออันเดียว Mirage ก็จาก สาม เป็น สอง Bloodhound ก็จาก สาม เป็น สอง นะครับ นะฮะ ตอนที่อยู่ใน Ultimate นะครับ ก็หมดแล้วนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวก bug แก้ bug นะ แก้ bug ของเกมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับ Apex Legends นะครับ Season สิบ Emergence นะครับ เปลี่ยนแปลง Buff Nerf ต่างๆ นะครับ ถ้าชอบผมอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็กด subscribe เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันครับเจโมซัมบิกนะครับโอ้โหเจ็บคอมากเลยนะครับ พูดมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเนี่ยนะฮะ อ่ะ ขอฮอนคูหน่อย เจอกันครับ